เกาะไข่นะนี่คือคนเล่แต่เด็กก็จะอะไรเกาะกลมๆมันก็จะเด็กเกาะไข่เหมือนรถจักรปูนๆเลยนะ เด็กๆว่าเห็นจากด้านหน้านี่นะครับที่ อ่าวเคยนะที่อยู่ด้านยังลึกอยู่เข้าไปข้างในอีกครับเดี๋ยวจะ แป๊บนึงนะ ตอนนี้ถ้าออกนอกเกินลึกมันจะ
มี ตลกเลย
ครับตอนนี้นะเราได้มาถึงที่
เกาะไข่
เกาะไข่นะครับ
นี่ไข่นุ้ย
เกาะไข่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเกาะไข่ไข่เล็กนะครับ
ไข่นุ้ย
ไข่นุ้ยนะฮะหรือว่าชาวประมงจะเรียกว่าไตแงะรถไฟ
อ่า
นะครับรูปลักษณ์ของเกาะนี้นะครับด้านบนก็จะมีเหมือนกับต้นไม้เล็กๆเหมือนเป็นรูปบอนไซนะครับถ้ามองไกลๆก็จะเหมือนเหมือนหัวรถจักร ด้านล่างนะครับ เราจะโชว์ให้เห็นว่าเป็นกัลปังหา ซึ่งปกติแล้วกัลปังหาหรือว่าซีแฟนนี่นะครับ ต้องดำสกูบ้าเท่านั้นที่จะเห็นได้ เพราะว่า ตระกูลกัลปังหาเนี่ยนะครับ จะอยู่ในน้ำลึก ส่วนเกาะที่เราไปต่างๆ จะเป็นคอโรเป็นปะการังทั่วไปเนี่ยจะอยู่ในแนวน้ำตื้นนะครับ